สวัสดีครับมาดูคัมภีร์เรียงเบอร์กันครับผม คัมภีร์เรียงเบอร์ แบบ เล่มนะครับทุกคนนะ อันนี้งวดที่แล้วครับเข้าสองกับเจ็ดนะจับคู่ไม่เข้านะทุกคนนะ ลาภผลพุนทวี <coughs> อันนี้งวดนี้ครับ ลาภผลพุนทวี ใครที่เราก็เก็บหน้าจอ เห็นนะ อ๋อ ยังไม่เกมไหม เออลืมอยู่เนี่ย เรามาดูหน้าแรกกันเลยทุกคน หน้าแรก เป็นแบบนี้ ใช่ไหม นี่ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วเข้าเจ็ดเก้านะครับทุกคน ล่างเข้าศูนย์นะ <coughs> เลขเด่นเข้าเจ็ดนะเลข ห้าดาว นะ โหระ พา โหรพาขีโชคนะ มาดู หน้าที่สี่หน้าที่ห้า นี่สี่ห้า <coughs> หน้าที่ห้านี่เข้า หลักหน่วยกับหลักสิบนะ รางวัลที่หนึ่ง ส่วนเลขท้ายสองตัวหลุดไม่มี นะ นี่หนึ่งกุมภานะครับหนึ่งหนึ่งดูวันที่มันด้วยนะ หน้าที่หกหน้าที่เจ็ดอันนี้งวดที่แล้ว งวดที่แล้ว <coughs> นี่ล่างนะไม่บนไม่เข้านะถือว่าไม่เข้านะ นี่ก็เข้าแค่หลักสิบนะ เลยไม่เข้า นี่เข้าศูนย์สอง จับคู่นะ แจ็คพอตแตก ไม่เข้านะ <coughs> ขออภัยทุกคน นี่งวดนี้ครับ วันที่หนึ่งกุมภา ดูให้ดีเด้อ แล้วก็หน้าที่แปดหน้าที่เก้านะ แปดเก้าเนี่ย งวดที่แล้วเข้านี่นะ เจ็ดสอง เด่นสุดเจ็ดนะงวดที่แล้ว เพชรไพลินให้เจ็ดสองมานะทุกคน ส่วนเลขท้ายสองตัวไม่มีศูนย์สองนะทุกคน เด็กหนุ่ม เลือกบนสี่ ล่างให้สองมีสองศูนย์ อาจารย์เสง น้องใหญ่ เข้าเด่นล่างสองนะครับทุกคน ส่วนเลขดาบ เลขดาบนี่ล่างหลุดนะทุกคน บนผ่านนะดาบสิบหน่วยนะทุกคนบน ให้เก้ามาอ่านี่งวดนี้ครับ วันนี้เด่นสุดคือห้านะทุกคน ก็มีห้ากับหกนะนี่ เอาสี่ตัวเลย ห้าหกเก้าศูนย์ ดับสิบหน่วยบนหกนะครับ <coughs> ดับสิบหน่วยล่างตีนะ อาจารย์สิงห์ สามสี่หกเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดเก้าขี้ทั้งหมด ต่อไปหน้าที่ สิบ นี่ หน้าที่สิบ งวดที่แล้วเข้านะทุกคน เลขเด่นตรงนี้แอดใช้ประจำเนาะ นี่นะ วันนี้หนึ่งสองห้านะทุกคน ส่วนตรงนี้ เลขมันเยอะนะ แอดจะไม่ค่อยอยากดูนะคนนะ ดัชนีรายวัน นี่หนึ่งกุมภา นี่สี่กับหกนะหนึ่งกุมภา งวดที่แล้วก็ไม่เข้าเนี่ยสิบเจ็ด สิบเจ็ดมกราคมมีสี่กับหกเหมือนกัน เราตรงนี้หน้านี้ดีกว่า อันนี้ของงวดที่แล้วครับ นี่เข้าล่างนะ ให้รางวัลที่หนึ่งไปล่างด้วย นี่ล่างตรงๆนะศูนย์สองผลไม่เข้านะทุกคนไม่มีเจ็ดสอง นี่ก็หลุด นี่สองคล้ายๆสองตัว ตรงนี้ ตำนานหวยไทยนี่ก็เดินดีนะครับ คูหวยสองร้อยปีนี่ งวดที่แล้วเกือบเข้าเหมือนกัน เข้าแค่เด่นนี่ จับคู่ อันนี้ไม่เข้านะ อ่ะ ทับทิมแดง ไปที่รอแคปหน้าจอเลยนะครับ นี่หน้าที่สิบหกนะครับสิบหกและสิบเจ็ดนะ สิบหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดนะงวดที่แล้วเข้าโต๊ดนะทุกคน สองเจ็ดเก้านะทุกคน สองเจ็ดเก้าอันนี้สองตัวล่างเข้าตรงๆนะศูนย์สอง นะจับคู่ไม่เข้า ตรงนี้ เลขดับหลุดนะครับงวดที่แล้ว ข้างบนก็หลุด นะ บนหลุดล่างหลุดจับคู่เข้าสองเจ็ด นะ ส่วนเลขเด่นเข้าหนึ่งสอง นี่เข้าสอง อ่าอันนี้งวดนี้ คลิปนี้จะสั้นหน่อยนะทุกคนนะ ว่าเราไม่ได้เทียบมันจริงจัง ดูหน้าสุดท้ายครับโค้งสุดท้าย อันนี้ งวดที่แล้ว เข้าตรงๆเลยนะครับเนี่ยโค้งสุดท้ายเนี่ย โค้งสุดท้ายเข้าตรงๆนะงวดที่แล้ว ส่วนตรงนี้ก็เข้าตรงๆเหมือนกันเนี่ยศูนย์สองเจ็ดสอง ตรงนี้เขาจะเน้นหลักสิบนะครับทุกคน <coughs> งวดที่แล้วนี่เข้าเลขเด่นข้างบนและล่างเลยนะ สุดท้ายตรงนี้ก็เข้าเลขเด่นเก้าตัวเดียวจับคู่ ก็ไม่มีนะ ไม่มีเก้า เก้าเจ็ดสองนะงวดที่แล้ว นี่ครับ อันนี้งวดนี้นะ แคปหน้าจอเลยนะครับทุกคนนะ ห้องสุดท้ายงวดนี้ให้สามกับสี่มานะ ที่รอก็มาแคปหน้าจอไปนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ